สวัสดีครับ ช่วยร้อยช่าง มื้อนี้ พามาเบิ่งหม่องเขาระเบิดหิน ครับ ข้างหลังผม เขาระเบิดหินอยู่ นี่มาปักธงให้เขาระเบิดหิน เช็คระยะอยู่ เอ๊ะ นี่เป็นภูเขาครับมีแต่ภูเขา มีขี่ฟ้านนำ หลายหลาย ทางใดล่ะ ครับ ตะลุยภูเขาเดินขึ้นเขา มามาร์คธงให้เขาระเบิดหิน เป็นคนเกาหลี มีเครื่องมือวัด วัดระดับ โอ้เมื่อยอยู่ครับ ขึ้นเขา หลายลูกเติบอยู่คนทั้งคน พี่ซักสูวะ ไอ้ซักครับ อายุได้ปีนึงละ เอาภาษาเกาหลีได้ หาน้ำล้อ แบ็กโอชิป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกว่า เมื่อยอยู่ครับ เรียกก้อนหินว่าอะไร วันนี้เนี่ยภารกิจ มาเช็คระยะปักธง ปักธงให้เขาปรับพื้นที่ระเบิดหิน เฮ็ดทางด่วน ช่วงนี้เป็นช่วงภูเขาสูง บ่ได้เฮ็ดสะพาน
วันนี้มาปีนเขานะครับวันนี้มาปีนเขา
เมื่อยบ่ไอ้สัก
บ่เมื่อยครับบ่เมื่อย
บ่เมื่อยซั่นผมอยู่ข้างล่างผมก็เมื่อยวะ
บ่เมื่อยดอกเศร้าแหบซื่อ
เออเศร้าจ้ะ พอหันย่าง พอหันย่างไปพ่อ ผมว่ามันท้องสายแร่ทองคำอะฮะ
เลยนะครับ
อยู่ในหิน เอามาหลายก้อนเด้อ ลักเอามาหลายก้อนเด้อ ก้อนนี้เหลี่ยมมากๆเนี่ยเดี๋ยว ให้เบิ่งละ ครับ ผมว่ามันเป็นท้อง <laughs> จากสิแม่นบ่แม่นรวยบัดนี้ละกู <laughs> เดี๋ยวไอ้สักมาแรงเขามาขุดหินได้ไหม
เสียเท่าเสีย
รวยแล้วบัดนะครับได้ทองมาสามก้อนมานะ โอเคครับ
นี่แหละเขาเรียกว่ามาขุด